สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็จะเจอกันวันหนึ่ง38 ล้านรอบนะคะ ก็วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆบ่มเมล็ด อะไรนะ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เอาไว้ทานนะจ๊ะ กับสลัดหรือว่าอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อแพงอยู่นะ ขนาดถุงแค่นี้เหมือนจะเป็นเท่าไหร่นะ 29 บาท เกือบ30อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่49 แล้วก็ถุงใหญ่ก็จะเป็น100อยู่นะ เราไปดูที่ไอเขาเรียกอะไรนะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลนะเนาะ ก็นี่เราสั่งมาเลยจ้า ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่ Lazada เหมือนเดิมจ้า อันนี้เป็นลูกค้า VIP นะคะ อยู่เมืองนอกก็เป็น VIP ของ Amazon นะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาเพาะน้องนะคะ เขาให้แช่เมล็ดไว้ จะเอาอะไรตักดี
จุ้งจบมัณฑนศิลป์ค่ะแล้วก็เริ่มจากเรื่องออกแบบ
อันนี้แหละ แช่เมล็ดไว้นะคะให้ น้ำให้ท่วมเลยนะ
โปสเตอร์อะไรพวกนี้ให้กับตั้งแต่ช่วงที่เปิดบริษัทแล้วก็ศิลปิน
ไว้ เดี๋ยวเราจะลองไม่เยอะ เอาแค่นี้ก่อน
ยาวเลย
นี่ก็เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แช่เมล็ดไว้นะคะ
แล้วก็
8 ชั่วโมงนะคะ
ทำ PR งานแถลงข่าวอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเลย
แช่ไว้เลย ขณะนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ
จริงๆการตลาดตอนนี้มัน
ดีซะ เที่ยง 1 2 3 4 5 6 7
ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ไปไวมากนะคะ
8
ก็น่าจะมี
2 ทุ่มครึ่งนะคะ
ผู้ช่วย
น้องออกนะคะ
เป็นผู้เขียน
แล้วก็จะไปบ่มต่อในผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าผ้าอะไรก็ได้เสื้อเก่าก็ได้ที่มันเขาเรียกอะไรนะ
ส่วนใหญ่แล้ว
มันอุ้มน้ำอ่ะ
ทีมเรนนี่เนี่ยจะดูแล
รักษาความชื้นดีๆอะนะ นี่ก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำอันนี้
เรนนี่เป็น
แช่น้องนะคะ แช่อ่างจากุซซี่นะคะ
แรกไว้ขายดีมากเลยค่ะแล้วก็ดีใจ
แช่ไว้
มากเลยทำให้
7-8 ชั่วโมงนะคะ
ช่วงมหาลัยแล้วอะค่ะก็มีเรนนี่เนี่ยแหละค่ะ ที่มาช่วย
ประมาณทุ่มครึ่ง
สะดวก ให้แล้วก็
ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มไม่เกินก็จะสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปบ่มต่อในผ้าขนหนูนะคะ เป็นเวลา
แล้ว
12 ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ
คุณเรนนี่รู้จัก ครีเอทีฟได้ยังไงล่ะคะ
ครึ่งถึง 1 วันนะคะ เดี๋ยวเราก็มานับกันต่อ
เพราะว่าหลานนาเนี่ยเพิ่งกลับมาได้ไม่ถึง 2 เดือนเอง
จาก 2 ทุ่ม ไปจนถึงกี่โมงก็ว่ากันไปจดไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ นี่ แช่เลย
กลุ่มนักธุรกิจ
แช่ให้ท่วมเลยนะคะ
เออวงจรปิด
โอเค เดี๋ยว
โมโหไอที
เสร็จแล้วก็เจอกันอีกทีตอนทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มนะจ๊ะ
แอดอะไรนะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรอบ 1 ทุ่มนะคะ ยังอยู่กันวันจันทร์ที่ 4 นะคะ นี้เมื่อเช้าเราแช่เมล็ดอันนี้ไว้ใช่ไหม แช่ไว้ 8 ชั่วโมง ตอนนี้เราจะเอาน้ำออก แล้วก็เราจะแช่ไว้ในนี้นะคะ เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ก็คือถึงพรุ่งนี้ประมาณ 7-8 โมงเช้านะคะ นี่เราใช้เสื้อเก่าก็ได้ แล้วก็บิดให้มันหมาดๆ แต่ไม่ถึงกับชุ่มมากนะ ให้มันอุ้มน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้องเนี่ยเทใส่ในนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกรองน้ำออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบ่มในนี้นะคะ 12 ถึง 24 ชั่วโมงจ้า นะคะ เราก็เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทใส่ นี่เลย เทเมล็ด ใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่ในผ้าเนี่ย เอาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยหน่อยนะ อย่าไปกอง เดี๋ยวน้องจะ ไม่งามนะคะ แล้วก็พับมันไว้นะคะ นี่ พับมันไว้อย่างนี้นะ เจอกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยเนี่ย เราอะ นี่นะคะ ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ 12 ชั่วโมง 7 โมงเช้า หรือตื่นเมื่อไหร่นั่นแหละ เราก็จะมาเปิดน้องดูนะคะ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ อายุ 1 วันนะคะ หลังจากที่เราบ่มมาแล้วนะคะ 10 กว่าชั่วโมงแล้วเราลงถาดเมื่อวานนะคะ นี่ดู น้องๆ น้องๆผุดขึ้นมาแล้วนะคะ น้องๆผุดขึ้นมาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเหลืออีก 2 วันนะคะ บ่มไว้ก่อนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันที่ 2 ดีจ้า วันนี้มาอัปเดตนะคะ อัปเดตน้อง เขาเรียกอะไรนะ ต้นอ่อน ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ นี่จ้า น้องๆก็อยู่มาได้กี่วันแล้วเนี่ย น่าจะ 3 วันละ เราก็จะให้น้องโตไปเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะอีก 4-5 วัน เราก็จะ ตัดน้องกินได้แล้วนะ เห็นไหมคะ ทั้งสองอันเลยนะเนี่ย นั่นน้องดึงตัวเองขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะเอา สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Peaw Family นะคะ หรือรุ่งอรุณนะจ๊ะ วันนี้มาอัปเดตน้องต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เหลืออีก 2 วันเราก็จะตัดน้องทานได้แล้วนะคะ นี่ ปลูกไม่นานนะคะ อันนี้ปลูกไม่นาน ประมาณไม่เกิน 10 วันก็ได้กินแล้ว